สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม ROV นะครับ วันนี้ผมก็ได้เล่นเป็นตัวละครของแวนนะ มาในเลน carry แวนมันก็ต้องเล่นเลน carry อยู่แล้วเนาะ <laughs> อันนี้ผมอยากได้เป็นฟอสเคปนะ เสื้อฟ้าแทนแบบเฮียวงะ เฮียวกะ เฮียวก้าเอ็ด น่าจะประมาณนี้ อันนี้เราก็มาชนเลนกับไวโอนะ โอเค เจอไวโอแบบนี้ เราก็ปายัดไปเลยนะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าตัวเราชนะไวโออยู่แล้ว ถ้ามันมีระยะตีนะ ถ้าเราได้ตีอะ ไวโอเขาเหมือนไม่ยอมผมนะ ผมก็เอานกดูดิ เขากิ้งมายิงผม ม้วนหน้ามาแบบนี้ ผมเอาคาป้อมแน่นอน สวย ถึงไม่ได้ first blood ก็ยังดีได้ kill นะ แต่เราไม่ตายด้วย กลับบ้านกันแล้วกัน ค่อยมาเติมเลนใหม่ โอเค มาก็รอดูนะว่าทุกคนผมอยากรู้ว่าคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าแบบชอบการพากย์แบบไหนของผม หรือว่าชอบแบบเก่ามากกว่า เพราะว่า แบบเก่าผมจะพากย์ตัดช็อตที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นช็อตบวกมาลง แล้วก็การพากย์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการพากย์แบบชิวๆไม่ต้องเร่งเกมไม่ต้อง บิวอารมณ์อ่ะแล้วอันนี้ก็จะตัดเป็นรูปเกมทั้งหมดลงมาลงเพื่อแบบให้ทุกคนเห็นว่ารูปเกมเป็นไงผมเดินฟาร์มยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วย โอเคเทนไถเข้ามาแล้วก็ตีรัวๆไปเลย สวยสวยสวยเทนตายไปแต่ละเราได้กบมานะ แล้วก็ผมไล่ carry ต่อนะ ส่วนซิลไปไล่ mage ผมน่าจะทำการไล่ carry ให้สุดเลยนะ นี่ โอเคได้ kill มาสวย แวนมันเก่งมากนะ ต้นเกมถ้าเพื่อนมาเล่นกับเราอะ หลังจากที่กลับมาจากบ้านแล้วเราก็มาตีปู โอ้ยไฟนี้เทนไถสวย โอเคตีไปตีไปโอ้โหตายยกตีไปเนี่ย โอเคผมรอดนะ Recovery ผมเหลืออีก5วิว่ะ ผมอยู่ต่อนะ จะอยู่ต่อแล้วก็เคลียร์คลิปก่อน เดี๋ยวไม่รวย ผมอยากรวยไง โอเค แต่ไบโอเขาห้าวนะ ดูดิ เมื่อกี้ก็แบบ กิ้งมาตอดผมเฉยเลย ผมเล่นไบโอทีไรผมไม่กล้ากิ้งไปตอดนะ ผมจะแบบตีธรรมดา เวลากิ้งผมก็เก็บไว้กิ้งจังหวะที่แบบลัดช็อตหรือว่าจังหวะหนีอะไรเงี้ย โอ้ซิลเวลเยอะมากเลยเวล8ผมยังเวล6อยู่เลย จะมีตัวหลุดมาไหมเนี่ย เทนเวล5 <laughs> เทนเวลน้อยมาก ลูกเมียเขาทิ้งกลางให้ป่าเลยนะแล้วก็มาแบบกดดันไวโอกับผม เฮ้ยกบจะรวบอ่ะลูกเมียปัดสวยนะเนี่ยแต่ว่าโดนรวบไปอยู่ ไปแล้วถ่ายออกมาถ่ายออกมาเพื่อน พอก่อนพอก่อนใจเย็นใจเย็น ซิลก็มาแล้วเอ้ย 2-0 ซิลอะ ผม 3-0 นะ ไวโอครึ่งเกือบครึ่งหลอด 60% กบมาว่ะกบอยู่ล่างกับไวโอ กินชิดป้อมไปก่อนเฮ้ยกบมันวินวอล์กแล้วเนี่ย มันวินวอล์กให้ใครวะ ล่าง3นะมีกิกซี่มาด้วยเมื่อกี้ ไถมาสวยเพื่อน เอาแค่นี้แหละ ไม่ต้องเล่นเยอะ กบเขารวบไม่ถึงผมสักทีนะเทนเล่นดีมากหรือว่าเขาไม่โฟกัสผมก็ไม่รู้นะ แบบกบอาจจะไม่ได้โฟกัสผมอะไรเงี้ย ผมเอา buff เลยแล้วกันนะซิลไปเล่นบนสูงอ่ะ โอ้โหซิลเล่นตรงกลางหลังป้อมเลยว่ะ ผมกับไวโอก็ยังยืนชิวนะ พยายามจะเอาไวโอแต่เอายากมากเลยอะไวโอเขาก็ยืนระยะดีนะ ผมก็เล่นเยอะไม่ได้โดนก็เจ็บเหมือนกันอะ แบบโดนตีฟรีโดนป้อมตีบ้างอะไรเงี้ยเจ็บอยู่นะ โอเคได้จอกเกาะเล็กมาละ ตรงมังกรเหมือนจะบวกกันนะลูเมียกับด้วง โอเคผมตีป้อมนะน่าจะได้แหละโอเคป้อมแตก เพื่อนเราบวกกันว่ะ เล่นบนอะแบบ ลุมไม้อยู่สวย ไอคิวมาอยู่ เหมือนเพื่อนเขาแบบไม่ค่อยเล่นกับผมนะ ไปเล่นเลนอื่นซะมากกว่าแต่ว่าก็ดีได้คิวอยู่ผมก็ได้ฟาร์ม ไม่มีอะไรทำก็ตัดคลิปเลยนะ เพราะว่าถ้า carry รวยมันก็จะแบก late game ได้ไงผมก็เป็น carry เพราะฉะนั้นก็ตัดคลิปไป เกมนี้ยังไม่ได้กลับบ้าน ได้กลับบ้านช่วงแรกรอบเดียว โอเค แล้วก็ได้ Broken Spear มาอีกหนึ่งอัน จังหวะนี้แหละ โอ้กลางบวกอ่ะ เสีย mage ไปแล้ว ผมไปทันไหมเนี่ย เพนตายด้วย เดี๋ยวผมกับป่าวะ กันบ้านได้ไหมเนี่ย ต้องปล่อยไหมเนี่ย โอเค ตีมาฟรีนะ แต่คลิปหมดนะ ป่าเขาได้ล่วงมาอยู่ ผมก็ฟิกออกมาเลย เล่นไม่ไหวอ่ะ มัน4ตัว ผมตัวเดียวจะสู้ไงไหว เป็น carry ตัวนิดตัวน้อย โอเค ขอเป็นฟอสเขตแล้วกัน ตีแดงต่อเลยนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคน ถ้าชอบแบบ สไตล์การพากย์แบบไหนก็บอกผมได้ ผมก็ทำแบบนั้นนะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการแบบเหมือนเล่ามากกว่าว่าเกมนี้ทำอะไรอะไรเงี้ย เผลอๆอาจจะเป็นแบบ อัดสดอะไรเงี้ย ไม่พากย์ย้อนหลังละ เพราะว่า การพากย์ย้อนหลังมันก็ดีสำหรับช่องผมอะนะ มันดีตรงที่ว่าเสียงรบกวนมันตัดเสียงรบกวนได้ใช่ไหมล่ะ ช่วงไหนที่มีเสียงรบกวนอะไรเงี้ย มันก็ตัดได้ ส่วนถ้าแบบพากย์สดอย่างเงี้ย มันตัดไม่ได้ไง ถ้าเป็นพากย์สด โอ้ได้มาไฟนี้สวยนะ ผมได้มา2คิว ผมตีแรงมากอะ ของผมเยอะ โอเค มาต่อกัน ถ้าเป็นภาคสดมันก็จะได้อรรถรสอยู่นะ เพราะว่าผมก็จะเล่า พูดไปในเกมอะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะใช้ความคิดความรู้สึกในเกมนะ ที่ รู้สึกตอนนั้น เพราะว่าถ้ามาพากย์ทีหลังเนี่ย เราก็ สามารถคิดวิเคราะห์ ได้อีกรูปแบบหนึ่ง เอาง่ายๆว่ามันจะวิเคราะห์ได้อีกรูปแบบหนึ่งก็จะพูดอีกแบบหนึ่งนะ เพราะขนาดตอนที่เล่นจริงๆกับตอนที่มานั่งดูคลิปตัวเองเล่นเนี่ย มัน ต่างกันนะ บางจังหวะบางช็อตเราเล่นพลาดอะไรเงี้ย ตอนเล่นจริงๆมันไม่รู้ตัว แต่ว่าพอมาดู มันพลาดตรงนี้ พลาดตรงนี้ว่ะ มันก็พูดได้ใช่ไหมล่ะ ผมไม่ได้ไปไฟท์ว่ะ ต้องรีบไปละเดี๋ยวเพื่อนตุยหมดนะเนี่ย หิวจิ๊บหิวจิ๊บ ม้าก็ยังนัวอยู่นะโอเคผมมาละ เหมือนเขาจะเห็นผมมั้ง พอเขาเห็นผมเขาก็วิ่งหนีกันหมดเลยอะดูดิ โอเคผมพลิกเล่นเลยแล้วกันไม่ได้เล่นสักทีอยากเล่นอะ ตีไปหน่อยโอเคได้กบมาอีก ไว้ ไอรีทำกลางนะผมรู้สึกว่าไอรีไม่ค่อยเข้าไฟเลย หรือว่าผมเองว่าไม่ค่อยเข้าไฟ แย่งบัฟมานะมานาเราใกล้หมด แวนมันใช้มานาเยอะอยู่นะ ถ้าเราจั่วปลาหนึ่งปลาสองรัวๆอะไรเงี้ยโอเคผมใครป้อมมาได้ป้อมนะ รอบนี้อาจจะจบได้โอ้แต่คลิปหมดว่ะไม่น่าจบได้ละ ถอยเพื่อนถอย เอา dark น่าดี หาเพื่อนเอา dark หน่อยเพื่อนเทนโอ้แล้วเพื่อนลากมาแน่นอนดูจากทรงละ เรียบร้อยเพื่อนลากมา เพื่อนกลัวมันไม่รู้ไงว่าเราตี dark อยู่โอเคเอาต่อไม่ได้นะ ต้องโยกถอยออกมาตีต่อก็อาจจะตายฟรีอ่ะ ต้องไฟวะ โอเคเทนสวยเพื่อนแทงได้อยู่ ได้มาสองนะเหลือด้วงตัวเดียว โอเคด้วงตายเก็บสามนะ เพื่อนไอรีน่าจะจบกลางได้นะเนี่ย มันตายหมดเลยอะ ไอรีเพื่อนจบกลางไหมเพื่อน ไอรีถอยนะไอรีไม่ตีบ้านวะ เขาน่าจะแบบ อยากเล่นมากกว่านี้นะ <laughs> ซิลเปิดเลยไม่จบละไอ้งู <laughs> ซิลบอกไม่เปิดละไอ้งู โอเค น่าจะจบไม่ได้แล้วนะเขาทีมเขาเกิดหมดแล้ว ออฟขยะ ออฟขยะ ไอรีบอกสลือ <laughs> โอเคซิลเขาน่าจะหัวร้อนนะเข้าไปสุดแบบนั้น ผมไคอยู่นะ ม้าจะล้วงผมนะแต่ว่าโดนสตันโดนซีซีขัด เข้ามาไม่ถึงเลย <laughs> เสือลาบ ตายห้าวิ่งหนี ดูสกอร์ไอรีบอกดูสกอร์ สกอร์เขาเท่าไหร่วะ สกอร์ไอรีดีเหรอ นี่ทำไมต้องบอกลาบวะลาบมันไม่อร่อยเหรอทำไมเวลาด่าคนชอบด่าลาบวะคืออะไรมันหมายความว่าอะไร มันกินง่ายเหรอมันทำง่ายเหรอลาบ แบบ ต้มสุกแล้วก็เอามาแบบคลุกเครื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมลาบมันทำง่าย ไอรี่ก็ยังบอกว่าดูสกอร์ดูสกอร์อยู่เนาะ เปิดอันตีมาแบบนี้ โอ้ยไฟสวยมาเข้ามาถึงผมนะเมื่อกี้ เทนผักสวยมากก็ผมตัดสินใจแล้วแหละทุกคนผมว่าหลังจากคลิปนี้มันก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมแบบ มานั่งอัดเสียงแล้วแหละผมก็จะพากย์สดไปเลยมีเสียงรถเสียงอะไรเข้าก็ช่างหัวมันนะ ดีกว่าไม่ได้ทำเนาะเพราะว่าไม่งั้นมานั่งทำอย่างนี้มันเหนื่อยใจอ่ะแบบ นั่งพากย์กว่าจะตัดก็แบบต้องรอรถผ่านรถวิ่งผ่านอะไรเงี้ย โคตรเซ็ง คิวมัวแต่พิมพ์ไงโดน กูโยนให้ดู อันนี้บอกตามใจไม่แคร์ สกอร์ไอรีโอ 7-5 เขาได้คิว7ตัวเขาอยากแบบ MVP ครับเปล่าแต่ว่า MVP น่าจะไม่หลุดผมนะเพราะว่าผมยังไม่ตายสักตัวเลยคิวก็เยอะกว่าด้วย เซตโอฟไว้เซตโอฟเซตเคียวไว้นะเผื่อได้สลับ ทันไม่ทันอีกเรื่องนึงขอให้เซตไว้ก่อน ขายโบเคนขึ้นมาเป็นคลินะจะได้แรงขึ้น ด่ากันไม่หยุดนะเฮ้ยผมล้วงด้วงเลยว่ะจังหวะนี้ ยังไงสิ พิกซี่ก็จะตายนะผมเข้าหลังสุดเลยอ่ะเป็นตัวล้วงแทนไอรี่กับซิลเลยอ่ะ กบยังไงไหนเดินกลับมาดิโอ้โหไม่ทันว่ะกบมันวิ่งเร็ว ไอรีบอกนี่มันปีอะไรแล้วหนู โอเคผมเปิดก้อนเลยนะ โอ้โหตีไม่ไหวว่ะ damage ไม่พอแทงคนเดียว พ่อแม่มึงไม่ ผมก็บอกผมอยู่ข้างซิลนะเพราะว่าถ้าไอรีเขาไปจบ ถ้าไอรีเขาไปจบกลางอ่ะตอนที่มันตายห้ามันก็ได้อ่ะ ก็คงชนะไปแล้วอันนี้จะแพ้แล้วเนี่ย เล่นยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แล้วตัวไอริมันทำอะไรไม่ได้อะ late game ก็ง่อยกลางเกมก็ง่อยต้นเกมก็ง่อยอะ ถ้าไม่ใช่แบบจังหวะลาดจริงๆอะ เสียงรถเสียงอะไรผมไม่ตัดออกแล้วนะผมขี้เกียจตัดแล้วแม่งนั่งพากนาน เสียเวลาเลย หงิดชีพหาย ผมก็บอกเกาะไง ไอลงไอรีอะไรอะ รีบๆตีบ้านจบไป เล่นเกมใหม่ โอตายนะเกมนี้ก็จบที่ 11 คิวนะตาย0แล้วก็ assist 5เขาบอกเป็นเกมที่ assist ค่อนข้างน้อย <laughs> เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปมันจะเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ ขอโทษเรื่องเสียงเรื่องอะไรด้วยนะครับผมไม่ตัดนะผมจะให้คนดูลองดูว่ามันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละถ้าเป็นการพากย์แบบพากย์สดนะ